เรื่องเสน่หานางพราย ณ ดินแดนอันอุดมสมบูรณ์ในเขตภาคใต้ของประเทศไทย ณ ไร่แสงทอง ผู้ที่เป็นเจ้าของไร่คือชายวัย ยี่สิบเก้า ปี นามว่าอุเทน เขาเป็นบัณฑิตหนุ่มที่จบมาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ อุเทนได้รับมรดกที่ดินเป็นร้อยๆไร่จากบิดา เขาจึงลงทุนลงแรงทำไร่ปาล์มแห่งนี้ และก็นับว่าเขาประสบความสำเร็จพอสมควร อยู่ต่อมาไม่นาน อุเทนได้แต่งงานกับหญิงสาวชื่อนิสา บุตรสาวเศรษฐีในเมือง การใช้ชีวิตคู่ของอุเทนกับนิสาในระยะแรกดูเหมือนจะมีความสุขมาก
วันหยุดนี้เราไปเที่ยวกันดีไหม
ไปสิคะที่รัก
แต่พอสองปีให้หลัง เหตุการณ์กลับเป็นไปตรงกันข้าม บ้านที่เคยสงบสุขกลับมีแต่เสียงถกเถียง เพราะความขัดแย้งกัน ทั้งสองมักมีปากเสียงทะเลาะกันบ่อยๆ เช่นในคืนวันหนึ่ง
คุณเป็นคนเจ้าอารมณ์
คุณก็เหมือนกัน
สาเหตุที่อุเทนกับนิสามีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน ก็เพราะขาดความเข้าใจต่อกัน นิสาเองเป็นคนเจ้าแง่เจ้างอน มักขาดเหตุผลเสมอๆ ส่วนอุเทนผู้เป็นสามีนั้นทำงานหนักมาทั้งวัน เหน็ดเหนื่อยและหงุดหงิดง่าย เพราะขาดการเอาใจใส่จากภรรยา ทุกครั้งที่มีเรื่องทะเลาะกัน อุเทนเป็นฝ่ายออกไปนอกบ้านเพื่อระงับอารมณ์
ขืนอยู่เดี๋ยวอดลงไม้ลงมือไม่ได้ คนอะไรเอาแต่ใจตัวเองไอ้เราหรือไม่อยากมีเรื่องกลับได้ใจซ้ำยังพูดจาด่าว่าเรายังกับเป็นคนใช้อย่างนั้นแหละ
เพราะว่าบ่อยครั้งที่นิสาทำตัวข่มสามี จนพวกคนงานในไร่และผู้คนที่ได้พบเห็นต่างมีความคิดในทำนองเดียวกันว่า
ไม่น่ากลัวเมียเลย
แต่ความจริงแล้วอุเทนเป็นสุภาพบุรุษที่ไม่ค่อยอยากทำร้ายผู้หญิง ซึ่งเป็นเพศที่อ่อนแอกว่า
เราสงสารและไม่อยากทำให้เธอเจ็บตัว ครั้นเราจะรุนแรงถึงขั้นแยกทางกันก็สงสารเธอเพราะตัวเธอนั้นทำอาชีพอะไรไม่เป็นสักอย่าง
อุเทนไปนั่งดับอารมณ์ด้วยการสูบบุหรี่ที่โคนต้นไม้ใหญ่ในไร่ ทันใดนั้นเอง ชายหนุ่มก็ได้ยินเสียงร้องของใครคนหนึ่ง ดังมาจากหลังพุ่มไม้
เอ๊ะเสียงผู้หญิงนี่ใครกัน
อุเทนจึงลุกขึ้นแล้วค่อยย่องเข้าไปดูใกล้ๆ เพื่อให้หายสงสัย เมื่อเข้าไปถึงก็พบเห็นหญิงสาวชาวบ้านคนหนึ่งกำลังนั่งร้องไห้อยู่
อ้าวน้องสาวเป็นอะไรไปล่ะถึงมานั่งร้องไห้อยู่ที่นี่เธอคงเป็นคนที่อื่นกระมังฉันไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลย
หญิงสาวคนนี้ยังดูสาวมาก อายุราวๆ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ปี
บ้านหนูอยู่หลังเขาโน่น
อ้าวอยู่ตั้งไกลทำไมมานั่งอยู่ที่นี่ล่ะ
พวกโจรมันปล้นบ้านหนูจ้ะ มันฆ่าพ่อฆ่าแม่ตายหมด หนูจึงหนีมา ช่วยหนูด้วย หนูกลัว
โธ่ น่าสงสาร งั้นคืนนี้น้องสาวพักที่ไร่ของฉันก่อน พรุ่งนี้ฉันจะพาไปส่ง
ขอบคุณจ้ะ
อุเทนคิดจะพาหญิงสาวไปที่บ้านแต่เกรงจะต้องมีปัญหากับเมียอีกเขาจึงเปลี่ยนใจพาเธอไปที่โรงเก็บของ ที่โรงเก็บของซึ่งเป็นที่ไว้ปุ๋ยและเครื่องไม้เครื่องมือและยังเป็นที่ซึ่งเขาเคยมานอนพักผ่อนอยู่เสมอเมื่อยามทะเลาะกับภรรยา
รับรองว่าที่นี่จะปลอดภัยสำหรับน้องสาว พักผ่อนตามสบายนะ
ค่ะ
เมื่อแนะนำเสร็จแล้วอุเทนก็หันหลังจะกลับออกไปแต่ได้ยินเสียงเธอร้องเรียก
อ้าว พี่ชายจะไปไหนล่ะ
พี่จะขึ้นบ้านนอน ชักง่วงแล้ว
เดี๋ยวก่อนพี่จ๋า หนูอยู่คนเดียวไม่ได้ พี่อยู่เป็นเพื่อนหนูหน่อยสิจ๊ะ
โดยที่อุเทนไม่ได้คิดมาก่อนสาวน้อยผู้มีใบหน้าสวยสะดุดตาโผเข้ากอดร่างของเขาไว้แน่นคล้ายกับจะต้องการพักพิงกายและใจกระนั้น
อย่าทิ้งหนูไปนะ
อุเทนตกตะลึงทำอะไรไม่ถูกในตอนแรกเขาช่วยเหลือเธอด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์แต่ในเวลานี้เลือดในกายของเขากลับพุ่งพล่านสุดหักห้ามใจการได้กอดรัดการสัมผัสของชายหนุ่มและหญิงสาวทำให้อารมณ์ของคนทั้งสองกระเจิดกระเจิงไปในอ่าวของโลกี เมื่อชั่วโมงแห่งความสุขผ่านพ้นไปแล้วก็ตามแต่สาวน้อยก็ยังไม่ยอมให้อุเทนจากไปชายหนุ่มจึงนอนกับเธอจนถึงรุ่งเช้า รุ่งขึ้นเช้าอุเทนเดินออกจากห้องเก็บของอย่างอ่อนเพลียเพราะกว่าจะได้นอนก็ดึกเต็มที เมื่อเข้าบ้านเผชิญหน้ากับภรรยาต่างก็ไม่พูดกันสักคำนิสาก็เข้าใจว่าอุเทนนอนในโรงเก็บของอยู่เพียงลำพังคนเดียวเพราะเขาเคยทำอย่างนี้เสมอเมื่อมีเรื่องทะเลาะกัน จนกระทั่งเวลาเที่ยงวันอุเทนนึกขึ้นได้ว่าเขาทิ้งสาวงามไว้ที่โรงเก็บของจึงรีบจัดอาหารใส่ถุงไปให้เธอทันที หญิงสาวแปลกหน้ายังคงรอเขาอยู่และไม่คิดจะกลับบ้านกลับช่องของตนแต่อย่างใด
หนูกลัว หนูไม่กล้าไปไหน และหนูก็รักพี่มาก พี่อย่าทิ้งหนูไปนะคะ
อย่ากลัวเลย พี่ไม่ทิ้งเธอหรอก เพราะพี่ก็รักเธอ
แล้วทั้งสองก็หาความสุขร่วมกันอีกนับว่าที่โรงเก็บของแห่งนี้คือแหล่งสวรรค์ของทั้งคู่อย่างแท้จริงจากบ่ายถึงค่ำที่อุเทนคลุกเคล้าเมาโลกีอยู่กับสาวน้อยแปลกหน้าพอได้เวลาอาหารเย็นอุเทนก็ย่องขึ้นไปบนบ้านแล้วนำอาหารมาฝากเธออีก ส่วนยามค่ำคืนเขาก็จะนอนกับเธออีก บัดนี้เขาลืมภรรยาของเขาเสียสนิท
ผู้หญิงคนนี้มีเสน่ห์มากมายเหลือเกิน แม้ว่าอายุยังน้อย แต่ก็ไม่อิ่มในรสรักเลย
อุเทนทำเช่นนี้ทุกวันจนนิสาชักสงสัยในการกระทำของเขาเสียแล้ว
แปลกจริง ทำไมขนของกินไปมากมายนัก
และเมื่อทนสงสัยไม่ได้นิสาผู้เป็นภรรยาจึงตามไปที่โรงเก็บของพร้อมทั้งแอบดูตรงรอยแตกของฝาจึงทำให้เห็นภาพภายในโรงเก็บของนั้น มันเป็นภาพที่ทำให้เธอรู้สึกบาดตาบาดใจนักเมื่อพบเห็นผู้เป็นสามีตะกองกอดอยู่กับผู้หญิงอื่นอย่างมีความสุขเมื่อเธอจ้องซ้ำไปอีกครั้งหนึ่งนิสาแทบจะเป็นลมอยู่ตรงนั้นเพราะภาพของหญิงสาวคนนั้นได้เปลี่ยนไปกลายเป็นนางปีศาจที่มีร่างกายเน่าเปื่อย
โอ้ยจะเป็นลมขืนไม่รีบช่วยพี่อุเทนคงต้องตายแน่ๆนี่ผัวเรานอนอยู่กับผีอย่างนี้เหรอโอ้ยตายแล้ว
นิสารีบกลับมาที่บ้านพักอย่างรวดเร็วแล้วสั่งให้คนงานไปตามลุงทองซึ่งเป็นหมอผีมาพบโดยเร็ว เมื่อลุงทองมาถึงนิสาจึงรีบเล่าเหตุการณ์ที่เธอได้พบเห็นมากับตาให้หมอผีฟังโดยละเอียดลุงทองได้ยินดังนั้นก็ตกใจพูดขึ้นว่า
โอ้ ถ้าอย่างนั้น คืนชักช้าจะไม่ทันการ แม่หนู รีบพาข้าไปที่นั่นเร็วเข้าเถอะ
เมื่อได้ยินลุงทองพูดเตือนสตินิสาจึงรีบนำหน้าหมอผีพร้อมด้วยคนงานอีก สี่ถึงห้า คนตรงไปยังโรงเก็บของทันทีเมื่อมาถึงทุกคนก็พบว่าประตูโรงเก็บของถูกลงกลอนอยู่ด้านใน ลุงทองจึงร้องสั่งพวกคนงานว่า
เอาพวกเรา ช่วยกันพังประตูเข้าไป
พวกคนงานซึ่งเป็นชายฉกรรจ์ไม่รอช้ารีบกันออกแรงพังประตูอย่างรวดเร็วครู่เดียวประตูก็พังลง เมื่อประตูเปิดออกทุกคนก็พากันกูเข้าไปโดยมีลุงทองนำหน้าเข้าไปก่อนภาพที่อยู่เบื้องหน้าทำให้ทั้งหมดตกใจมาก
คุณพระช่วย
ภาพนั้นคืออุเทนกำลังนอนกอดอยู่กับซากศพผีและมันกำลังใช้ท่อนแขนรัดลำตัวเขาแน่นจนเกือบหายใจไม่ออกลุงทองหมอผีไม่รอช้ารีบหยิบข้าวสารเสกออกมาปากก็พึมพำคาถาพร้อมซัดเข้าใส่ร่างของนางปีศาจร้ายนางปีศาจร้ายเมื่อถูกของอาคมก็ส่งเสียงกรีดร้องออกมาอย่างเจ็บปวดปล่อยร่างของอุเทนให้เป็นอิสระทันที เมื่อเห็นว่าปีศาจร้ายเกรงกลัวลุงทองหมอผีจึงหยิบเอาหม้อดินออกมาวางไว้ที่พื้นห้องพร้อมนั่งบริกรรมคาถาเรียกวิญญาณของมันเข้าสู่หม้อดินด้วยอำนาจของคาถาอันศักดิ์สิทธิ์จึงทำให้นางปีศาจร้ายพ่ายฤทธิ์ร่างกายค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นกลุ่มควันแล้วถูกดูดลงไปในหม้อดินทันทีนับแต่วันนั้นมานิสาก็สำนึกตัวได้กลับตัวกลับใจเป็นภรรยาที่ดีเอาอกเอาใจและเชื่อฟังสามีตลอดมา
ต่อไปนี้
ต่อไปนี้เราสองคนจะมีแต่ความสุข
เราสองคน จะมีแต่ความสุข
ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ และคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับไทยตูน ขอบคุณครับ
เรื่อง เมียใจเพชร ยังมีครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ในชนบทแต่ขณะนี้ต้องอยู่ด้วยกันเพียงสองคนแม่ลูกเพราะสามีได้ถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารในสงครามทำให้ภรรยาตั้งตารอคอยการกลับมาของสามีอย่างใจจดจ่อขณะที่ได้ฟังข่าวว่าที่สมรภูมิเลือดมีทหารทั้งสองฝ่ายบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมากทำให้เธอยิ่งเป็นห่วงกังวลมากขึ้นแต่ไม่รู้จะทำยังไงได้แต่ภาวนาให้สามีรอดปลอดภัยจนกระทั่งมีข่าวว่าเพื่อนบ้านคนหนึ่งที่ไปเป็นทหารได้กลับมาในสภาพที่แขนขาขาดโถถึงจะพิกลพิการกลับมายังไงก็ตามเถอะขอเพียงให้เขามีชีวิตกลับมาก็พอใจแล้วลูกแม่รอแม่อยู่บ้านอย่าไปไหนนะแล้วแม่จะรีบกลับมาแม่จะไปไหนจ๊ะหรือว่าแม่จะไปตามพ่อกลับมาจ้าเราต้องอดทนและใจเย็นๆนะลูกอีกไม่นานหรอกพ่อเขาต้องกลับมาแน่นอนแม่จะไปถามข่าวคราวพ่อจากเพื่อนๆของเขาที่ไปเป็นทหารด้วยกันกับพ่อน่ะจ้ะแม่เธอพูดปลอบใจลูกแล้วก็ปลอบใจตัวเองไปด้วยแน่นอนทุกคนต้องมีหวังนั่งตามสบายนะขอโทษด้วยที่ไม่ได้ไปต้อนรับอย่างเต็มที่ไม่เป็นไรหรอกฉันเข้าใจก็อย่างที่เห็นนี่แหละพี่พอจะรู้ข่าวสามีฉันบ้างไหมล่ะจ๊ะเฮ้ยตอนที่เราไปก็ถูกคัดเลือกออกไปอยู่กันคนละกองข้าขอโทษที่ไม่ได้ยินข่าวของเขาเลยรู้แต่ว่าแต่ว่าอะไรแต่ว่าพูดมาเถอะไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องร้ายหรือดีฉันยินดีรับฟังงั้นเธอก็ต้องทำใจเผื่อไว้บ้างแล้วกันเพราะมีข่าววงในพูดกันว่ากองกำลังที่เขาสังกัดอยู่ถูกส่งไปอยู่แนวหน้าแล้วก็ถูกโจมตีจนย่อยยับไม่มีใครรอดกลับมาสักคนแม้แต่ศพก็ไม่อาจเอากลับมาได้ข้าขอโทษที่ต้องพูดเรื่องแบบนี้ให้ฟังมะมะไม่เป็นไรฉันรับได้ขอบคุณมากที่กรุณาบอกข่าวแล้วคืนนั้นเธอต้องนอนกอดลูกน้ำตาไหลพรากพยายามกลั้นน้ำเสียงร่ำไห้ไม่อยากให้ลูกรู้แต่หลังจากคืนนั้นเธอก็ตั้งใจว่าจะไม่เสียใจอีกเพราะคิดว่าสามีได้ทำหน้าที่อย่างชายชาติทหารจนกระทั่งวันหนึ่งก็มีคนมาหาฮะพี่พี่จริงๆพี่กลับมาแล้วโหฉันดีใจจริงๆพี่ยังไม่ตายพี่กลับมาอยู่ในสภาพสมบูรณ์ทุกอย่างภรรยาแสนจะดีใจที่สามีกลับมาแต่เขาไม่ได้เล่าเรื่องราวอะไรให้ฟังเลยและเขาได้เปลี่ยนไปกลายเป็นคนเงียบขรึมไม่พูดไม่จาแม้แต่กับลูกไม่ว่าเธอจะพยายามเอาอกเอาใจชวนพูดคุยยังไงเขาก็ไม่ตอบสนองทำตัวเหมือนหุ่นยนต์ตัวหนึ่งแต่ภรรยาก็ไม่โกรธตอบกลับนึกเห็นใจที่เขาอาจได้รับผลกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงจากสงครามจึงหาทางที่จะช่วยให้เขากลับมาเป็นเหมือนเดิมให้ได้ได้ยินว่าหลวงพ่อที่วัดมีภูมิปัญญาเราลองไปขอคำแนะนำจากท่านดีกว่า เธอจึงเดินทางมากราบเรียนหลวงพ่อเล่าเรื่องความทุกข์ใจให้ฟัง ฉันอยากจะมาขอยาไปรักษาเขาให้หายนะคะหลวงพ่อ เฮ้อเฮ้อยาน่ะพอมี แต่แต่อะไรหลวงพ่อได้โปรดบอกมาเถอะฉันยินดีทำทุกอย่าง แต่ต้องมีหนวดเสือโคร่งมาเป็นส่วนผสมถ้าเจ้าหามาได้ข้าก็จะทำยาให้เออหนวดเสืออย่างนั้นเหรอแม้รู้ดีว่ามันเป็นเรื่องยากที่จะไปหาหนวดเสือโคร่งได้แต่เธอก็ตัดสินใจแน่วแน่ที่จะไปหามันให้ได้ไม่ว่าจะเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายยังไงก็ตามเธอจึงเดินทางขึ้นเขาไปดูร่องรอยของเสือเพื่อจะได้เข้าใกล้มันจนกระทั่งมาเจอถ้ำแห่งหนึ่งเดินเข้าไปก็ได้ยินเสียงเสือคำราม เธอข่มใจต่อสู้กับความกลัวเดินตามเสียงเข้าไปจนกระทั่งเห็นเสือโคร่งตัวใหญ่ตัวหนึ่งอยู่ในถ้ำและทันใดนั้นมันก็หันมามองดูเธอจึงตัดสินใจนั่งลงทำตัวให้สงบนิ่งมากที่สุดเสือโคร่งจ้องมองเธออยู่นานจนมันเลิกสนใจเธอจึงค่อยๆขยับเข้าไปทีละนิดพอเสือหันมาเธอก็หยุดนิ่งจนมันหันไปทางอื่นเธอก็ขยับเข้าไปอีกทีละนิดทีละนิดอย่างช้าๆและอดทนไม่สนใจว่าเวลาจะผ่านไปนานเพียงไร เวลาผ่านไปจนมืดค่ำเธอก็ขยับเข้ามาใกล้ชิดมันจนมือเอื้อมถึงและมันก็รู้สึกไว้ใจเห็นว่าเธอไม่เป็นอันตรายเอาแต่นั่งนิ่งๆจนมันพลอยหลับไปเธอรอให้มันหลับสนิทที่สุดจึงเอื้อมมือไปหยิบหนวดเสือแล้วกระตุกหนวดเสือทีเดียวจนหนวดเสือติดมือมาขณะที่มันสะดุ้งเล็กน้อยแล้วก็หลับต่อแล้วเธอค่อยๆถอยออกมาแล้วรีบเอาไปให้หลวงพ่อในคืนนั้นเลยนี่จ้ะหลวงพ่อหนวดเสือเจ้านี่เก่งมากที่ได้มันมาอ้าวทิ้งมันไปซะฮะว่าไงนะกว่าจะได้มาต้องใช้ความอดทนมากนะหลวงพ่อนั่นสิเธอต้องใช้วิธีเดียวกันที่จะเข้าไปหาเสือโคร่งกับสามีของเธอเขาผ่านความเป็นความตายมาอย่างโชคโชนจนจิตใจได้รับผลกระทบกระเทือนอย่างหนักเพราะฉะนั้นเธอต้องอดทนและอดทนใจเย็นๆแสนเย็นเพื่อเข้าหาเขาไม่ว่าต้องใช้เวลาเพียงใดก็ตามถ้าเธอทำได้เชื่อว่าสักวันเขาจะต้องลืมเลือนความเจ็บปวดจากสงครามไปได้อย่างแน่นอนจริงเหรอหลวงพ่อเธอดีใจมากกราบลาหลวงพ่อแล้วกลับมาดูแลเอาใจใส่สามีอย่างอดทนเพื่อให้ถึงวันนั้น
ฝากกดซับ กดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ และอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปกันเยอะๆนะครับ เพราะทุกข้อความของทุกคนคือกำลังใจหลักของไทยตูน ขอบคุณครับ